คลิปนี้จึงเป็นเหมือนการบอกบุญให้กับคนที่ทุกข์ร้อนหรือมีปัญหาในชีวิต มาปรึกษาพระอาจารย์เพื่อให้ท่านช่วยแก้ไข
เหนืออีสานใต้ใครว่าดีเราก็ไปกราบหมด เจอทั้งของจริงของปลอมพระโปรโมทก็มีนะ
วัยรุ่นก็เล่นปืนครับเขาลองปืน
ยิงโดนเต็มๆเลยครับ
ให้เด็กวัยรุ่นตีกันอยู่ที่งานกาชาดจตุรัสนี่นะครับที่ว่าตีกันแล้วฟันไม่เข้าครับเป็นแค่รอยแดงๆเฉยๆครับ
อาจารย์บอกว่า ถูกลมเพลมพัด แล้วเราไปโดนโดยบังเอิญ
เกือบจะแตะแสนแล้วครับตอนนี้หลักหมื่นหลักแสนไม่ปกติก็คือคนเขาแย่งกันจองแย่งกันบูชาครับ
สมัยก่อนผมเคยเป็นเหมือนคนล้มละลายทำอะไรก็ผิดพลาดทุกอย่างเจอทั้งญาติทั้งเพื่อนสนิทโกงจนหมดตัว หวยออกครับทะเบียนรถ2ตัวตรงเปี้ยเลยครับ ท่านชื่อว่าหลวงพ่อสุริยันนะครับหรือพระอาจารย์สุริยันวัดป่าฉัพพรรณรังสีจังหวัดชัยภูมิ พบกับรายการ นักรื้ออดีต สวัสดีครับก็อยู่กับรายการนักรื้ออดีตนะครับวันนี้เราไม่ได้ไปรื้ออดีตที่ไหนนะครับแต่มีหลายท่านที่ถามเข้ามาว่าผมเช่าพระแนวไหนจริงๆแล้วผมรับเช่าพระเกือบทุกแนวนะครับพระใหม่พระเก่าพระที่เล่นตามหลักสากลทั่วไปได้หมดแต่ก็มีพระที่ผมนับถือศรัทธาเป็นการส่วนตัวนะครับก็คือตามเก็บทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นพระย่อยพระหลักตามเก็บหมดท่านชื่อว่าหลวงพ่อสุริยันนะครับหรือพระอาจารย์สุริยันวัดป่าฉัพพรรณรังสีจังหวัดชัยภูมิที่หลายๆท่านรู้จักแล้วแต่ว่าอีกหลายๆท่านที่ยังไม่รู้จักนะครับคลิปนี้จึงเป็นเหมือนการบอกบุญหรือร่วมเป็นสะพานบุญให้กับคนที่ทุกข์ร้อนหรือมีปัญหาในชีวิตมาปรึกษาพระอาจารย์เพื่อให้ท่านช่วยแก้ไขผมก็กราบขออนุญาตพระอาจารย์สุริยันด้วยนะครับทำไมผมถึงนับถือแล้วมาเช่าพระของอาจารย์ก็ทุกคนนะครับที่มาแขวนพระหรือวัตถุมงคลก็จะชอบในความเป็นพุทธคุณในวัตถุมงคลนั้นและพกติดตัวแขวนเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจผมก็เป็นคนหนึ่งที่แขวนพระและเครื่องรางต่างๆนะครับโดยที่เราไม่รู้ว่าพระที่แขวนนั้นมีประวัติเป็นมาอย่างไรนอกจากจะดูจากหนังสือตำราหรือฟังคนบอกต่อกันมาเดี๋ยวผมขอเท้าความก่อนนะครับสมัยก่อนผมเคยเป็นเหมือนคนล้มละลายทำอะไรก็ผิดพลาดทุกอย่างเจอทั้งญาติทั้งเพื่อนสนิทโกงจนหมดตัวต้องออกจากงานประจำเพราะบริษัทปิดตัวลงตอนนั้นชีวิตดิ่งมากเลยนะครับแล้วก็มีคนที่แนะนำให้ไปปรึกษาพระอาจารย์เพื่อหาวิธีแก้ไขแล้วก็เลยได้มารู้จักท่านนะครับก็เลยมาปรึกษาท่านแล้วก็ทำตามคำแนะนำของท่านจนทุกวันนี้ชีวิตดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วแล้วก็กลับมาพลิกชีวิตได้ดีขึ้นจนถึงทุกวันนี้นะครับจากที่ผมแบบไม่มีอะไรเลยนี่ก็เป็นเหมือนการบอกบุญเป็นสะพานบุญนะครับใครที่มาเห็นคลิปนี้แล้วมีปัญหาในชีวิตหาทางออกไม่ได้ลองไปปรึกษาท่านดูนะครับเพื่อหาวิธีแก้ไข ลำดับแรกก็ต้องโทรไปทางวัดก่อนนะครับเพราะท่านจะให้เข้าหาตามคิวก็ลองไปปรึกษาทางวัดก่อนนะครับว่าท่านรับแขกหรือเปล่าเพราะว่าท่านจะไม่ค่อยว่างนะครับถ้าเข้าไปปรึกษาท่านแล้วทำตามที่ท่านบอกชีวิตของคุณอาจจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีเหมือนผมเลยก็ได้ครับอ้าวมาพูดถึงพระเครื่องที่ผมห้อยบูชาอยู่ก็คือของพระอาจารย์สุริยันเนี่ยแหละครับเริ่มมาจากการศรัทธาจากประสบการณ์ที่เราชีวิตดีขึ้นเราจึงเริ่มเก็บสะสมและบูชาพระของอาจารย์สุริยันวัดป่าฉัพพรรณรังสีคือแต่ก่อนที่ผมจะมาห้อยแขวนพระชุดนี้นะครับผมจะห้อยพระกิ่งนะครับก็ห้อยเป็นพระกิ่งมงคลจักรแก้วของหลวงพ่อแล้วก็มีพระปิดตาผงกสิณนะครับ
และอีกอย่างก็คือลูกอมบูชาครู ในตอนนั้นมีเหตุการณ์คือ
ผมไปทำโรงทานกฐินหลังจากไปทำโรงทานเสร็จผมมีไปนัดเช่าพระจากผู้ชมทางบ้านที่จังหวัดสุรินทร์ระหว่างที่ผมเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์ก็ประมาณ3 ทุ่ม ด้วยความที่ถนนโล่งผมก็ขับรถมายาวๆเรื่อยๆจนถึงจุดเกิดเหตุอยู่ๆก็มีควายพุ่งเข้ามาใส่รถกระทันหันจนเกิดอุบัติเหตุชนแบบเต็มแรงรถยับและควายก็ตายคาที่เลยนะครับ ควายตัวนั้นเป็นควายเผือกตัวเมียเป็นควายท้องแก่ด้วยครับไปกัน2คนนะครับทั้ง2คนไม่เป็นอะไรเลยมีผม
เป็นรอยพองที่มือเล็กน้อยจากแอร์แบ็กระเบิด
หลังจากชนแล้วหวยออกครับเลขทะเบียนรถ2ตัวตรงเปี้ยเลยครับ
ก็ถือเป็นการฟาดเคราะห์ไปครับจากร้ายแล้วมาได้โชค
เดี๋ยวมาดู วัตถุมงคลที่ผมห้อยของอาจารย์สุริยันนะครับมีอะไร ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ติดตัวอยู่อันนี้เป็นพิธีล่าสุดครับของพ่อสุริยันเป็นพิธีบูชาครูสมเด็จ500ถ้ำซึ่งมวลสารจาก500ถ้ำนะครับเหรียญบูชาครูอันนี้พระเปิดโลกขาดไม่ได้ก็เป็นลูกอมบูชาครูนะครับมวลสารแน่นอันนี้มีรอยมีจานพระอาจารย์ด้วยชุดนี้เป็นชุดที่พระอาจารย์ท่านแนะนำให้อยู่เข้าด้วยกันนะครับ
พระผงสมเด็จฉัพพรรณรังสี500ถ้ำนะครับ ตะกรุดเงินเป็นที่นิยมในหมู่ลูกศิษย์ลูกหา สร้าง 360 องค์นะครับ ราคาว่ากันเช่าหาตอนนี้ก็หลักหมื่นแล้วนะครับ
ลองแขวนชุดนี้นะครับประมาณได้ไม่ถึงอาทิตย์แล้วผมก็ได้มาเจอกับนี่ครับตะกรุดเรียกว่าตะกรุดเทวดาเลี้ยงที่ผมชอบก็คือคำว่าเทวดาเลี้ยงเนี่ยแหละเหมือนเราแบบว่ามีเทวดาคอยเลี้ยงอยู่ตลอดเราจะไม่อดอยากไม่อดตายนะครับก็ตั้งแต่ได้ตะกรุดนี้มาวันแรกเลยผมแขวนวันต่อมางานเข้ามาแบบรัวๆต่อเนื่องไม่รู้ว่ามันประจวบเหมาะหรือยังไงนะครับแต่ว่าพอแขวนปุ๊บเนี่ยก็คืองานเข้าแล้วก็ได้กำไรแบบดีๆตลอดประมาณติดกันเกือบทั้งอาทิตย์นะครับอันนี้คือความเชื่อสำหรับผมที่มันเกิดมาแล้วประสบการณ์มาแล้วก็เลยมาเล่าสู่กันฟังอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอาจจะเป็นความบังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่อยู่ที่วิจารณญาณในการชมนะครับเดี๋ยวเราไปสอบถามชาวบ้านละแวกวัดดีกว่าครับว่าชาวบ้านละแวกวัดแถวนั้นห้อยพระแล้วมีประสบการณ์อะไรเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะจบคลิปเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับเดี๋ยวมีน้องท่านหนึ่งนะครับที่แบบว่าเช่าหาเล่นสะสมพระของพระอาจารย์ มาพอดี เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆแล้วกันครับ คือผมเช่าพระองค์หนึ่งไว้แล้วน้องเป็นคนจัดหามาให้ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นพระอะไรนะครับ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้โหน่งถือว่าเป็นสายตรงของวัตถุมงคลของพระอาจารย์
ครับ ก็ไม่ขนาดนั้นครับก็เป็นคนที่ซื้อเช่าพระของพระอาจารย์เก็บวัตถุมงคลของพระอาจารย์เนี่ยครับ
ก็เนี่ยเอามาให้ถึงร้านเลยครับ
ครับ
อันนี้ก็คือสมเด็จองค์ปฐมของพระอาจารย์สุริยันรุ่นแรก
ครับรุ่นแรกครับผม
ซึ่งตอนนี้หายากมากแล้วสร้างน้อยราคา
ครับ ราคาหลายหลายหลายหมื่นเลยครับเกือบจะแตะแสนแล้วครับตอนนี้
Oh my god.
จบกับโหน่งมาหลาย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 หมื่นเลยครับ
ครับ
ก็วัตถุมงคลของท่านก็ขึ้นชื่อ คนก็
นิยม
นิยม
บูชา
เฝ้าหากันนะของจองแป๊บเดียวหมด
ใช่ครับ ใช่บางรุ่นก็ ราคาขึ้นไปหลักแสนก็มีครับหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยปกติ ก็คือคนเขาแย่งกันจองแย่งกันบูชาครับ
เดี๋ยวลองคุยเกี่ยวกับวัตถุมงคลกับโหน่งเนี่ย
ได้ครับ
วันนี้พกอะไรมาหรืออะไรเงี้ยนะเดี๋ยวลองไปนั่งคุยกันไป
ได้ครับ โอเคครับผม
เดี๋ยวลองมาคุยเกี่ยวกับวัตถุมงคลของพระอาจารย์นะ
ครับผม
เล่าเรื่องวัตถุมงคลว่ามีพวกประเภทไหนบ้างอะไรเงี้ยคร่าวๆ
ของพระอาจารย์ก็จะเป็นพระผงเป็นเหรียญ เป็นเครื่องรางเป็นตะกรุดนี้ครับ หรือว่า จะเป็นสัตว์อย่างเช่นเสือเป็นเต่าอย่างเงี้ยท่านก็ทำเป็นครุฑท่านก็ทำครับหรือว่าจะเป็นรูปหล่อเป็นพระบูชา ท่านก็ทำเหมือนกัน
มีหลากหลายนะ
มีหลากหลายท่านทำสงเคราะห์ลูกศิษย์ให้ลูกศิษย์ได้เลือกบูชากันได้ครับ
แล้ววัตถุมงคลที่ชอบ ของอาจารย์ที่ชอบ
ไม่ชอบนะครับส่วนตัวผมจะชอบเครื่องรางครับจะชอบเป็นตะกรุดหรือว่าจะเป็นรูปพระอาจารย์ครับผมก็ชอบ
อืม รูปถ่ายนะ
รูปถ่ายพระอาจารย์ครับใช่ที่ผมพกติดตัวเนี่ยก็จะเป็นตะกรุดนี่แหละครับ
อ่า
ที่ผมพกไว้
อ๋อ อันนี้คือที่พกติดตัวเป็นประจำ
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ครับก็จะมีพ่อพอพานครับ สื่อถึงคำว่าพ่อคำว่าพระคำว่าพอก็ได้เป็นพี่ก็ได้ครับ
อืม อืม
ก็คือเหมือนเป็นพ่อคุ้มครองเราอยู่เป็นพระคอยคุ้มครองดูแลเราอยู่ครับ
พอพาน
พอพานครับ ส่วน
นี่
อันนี้เป็นตะกรุดพิสมรครับ
ตะกรุดพิสมร
ทำจากใบลานบางปืนครับ เป็นเด่นเรื่องแคล้วคลาดแล้วก็เป็น เมตตามหานิยมครับก็เป็น อีกตะกรุดหนึ่งที่ลูกศิษย์ตามหากันครับ เป็นตะกรุดรุ่นหนึ่งสร้าง700กว่าดอก
700กว่า ราคาตอนนี้
ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่หลักพันปลายๆเกือบหมื่นครับ ส่วนอีกตะกรุดหนึ่งที่ผมพกติดตัวไว้ก็จะเป็นตะกรุดปัญญาดีครับทำมาจากจีวร ของหลวงพ่อครับก็พันด้วยตะกรุดที่ท่านจารมือเป็นตะกรุดเป็นแผ่นตะกั่วจารมือครับ ส่วนอีกตะกรุดดอกหนึ่งที่ผมพกก็เป็นตะกรุดสาลิกาครับตะกรุดเงินรุ่นแรกที่ท่านทำ
ราคาเป็นไง
ดอกนี้ก็น่าจะถึงหมื่นอยู่ครับ
ถึงหมื่นเนาะ
น่าจะ ครับสร้าง50กว่าดอกครับ
50 กว่าดอก
จะเป็นเด่นด้านเจรจาเมตตานี่แหละครับบวกสาริกา
คือต้องขออภัยพระอาจารย์ด้วย
ครับ
คือพวกเนี้ยไม่เกี่ยวกับพระอาจารย์นะพระอาจารย์สร้างมาให้ลูกศิษย์แต่ว่าราคามันอยู่ที่ความต้องการของพวกลูกศิษย์เนี่ยแหละที่ว่า
ใช่ครับ
ของชิ้นไหนที่หายากมันก็จะทำให้ราคาสูง
ครับที่คนต้องการมากก็ราคาก็จะสูงตามครับ
ใช่ พอลูกศิษย์ต้องการกันมากราคามันก็สูงตาม
ใช่ครับ
อันนี้คือพระอาจารย์ท่านเมตตาสร้างให้เฉย
ใช่แล้วบางรุ่นท่านก็ สร้างไว้น้อยครับท่านก็ไม่รู้ว่าลูกศิษย์จะ ชอบกันนะ
ๆใช่พูดถึงประสบการณ์วัตถุมงคล
ครับ
มีประสบการณ์อะไร
ก็มีครับ ถ้าเป็นเรื่องแคล้วคลาดหรือเรื่องคงกระพันเนี่ยก็พอมีอยู่ครับ ที่ว่าโดนยิงโดนฟันแล้วไม่เข้าครับ
ที่เด็กวัยรุ่นตีกันนะ
ให้เด็กวัยรุ่นตีกันอยู่ที่งานกาชาดจตุรัสนี่นะครับ ที่ว่าตีกันแล้วฟันไม่เข้าครับเป็นแค่รอยแดงๆเฉยๆครับหรือว่าจะเป็นยิงกันก็มีครับแล้วยิงไม่เข้าครับ เป็นแค่รอยแดง ก็คือ ท่าน เป็นพระอาจารย์ที่เรียนมาหลายวิชาครับเรียนมาหลายศาสตร์แล้วแต่รุ่นครับบางรุ่นก็จะเด่นเรื่องโชคลาภบางรุ่นก็จะเด่นเมตตามหานิยม
เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ครับผม
เพราะว่าพวกนี้เป็นความเชื่ออย่างลูกศิษย์ลูกหาเราก็มีความเชื่อ
ใช่
อย่างผมเนี่ยมีประสบการณ์จากพระอาจารย์มาผมก็เลย แขวนพระของท่านติดตัวแล้วก็ นับถือท่านนับถือวัตถุมงคลท่านตลอด
ครับผม ท่านก็ทำเครื่องรางหรือว่าวัตถุมงคลได้หลากหลายครับ เป็นที่นิยมของ คนแถวนี้หรือว่าคนที่ศรัทธาท่านครับ
ก็เดี๋ยวเราไปคุยกับชาวบ้านแถวแถววัดดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปแถววัดพอดี
ครับ
ก็เดี๋ยวไปคุยกับชาวบ้านว่ามีประสบการณ์อะไร
หรือว่ามีพระรุ่นไหนนะครับ
ใช่แล้วมีพระรุ่นไหนเดี๋ยวลองไปดูกันครับ
ครับ ครับผมไปครับ
มาถึงแล้วนะครับบ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่นงเดี๋ยวลองไปถามแกดูว่ามีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับพระอาจารย์บ้างครับ นี่ก็มา พี่นงนะครับมีประสบการณ์อะไรไหมครับพี่นงที่ห้อยพระของพระอาจารย์อะไรเงี้ย
มีครับมีอยู่ครั้งหนึ่งพอดีไปตลาดตอนเช้า ก็จะถึงบ้านกอกก็มีวัยรุ่นก็เล่นปืนครับเขาลองปืนปืนนี้น่าจะแต่ไปโดนต้นไม้แล้วก็สะบัดมาหาเราจึงไงไม่รู้นะ
เขายิงเลยนะ
ยิงเลยปั้งเลย เสียงดังตั้มอยู่ท้ายรถเราแล้วก็ลูกปืนเข้าที่แขน
อืม
แต่ไม่ทะลุเสื้อกันหนาวยุบเข้าไปเลยนะ
อ๋อใส่เสื้อกันหนาว
ใช่เสื้อกันหนาวเป็นผ้า
ยิงโดนเต็มๆเลยครับ
เต็มเลย
แต่เป็นรอยแผล
ใช่รอย
อันนี้เย็บไหมครับหรือว่า
ไม่ได้เย็บ ลึกประมาณเซนครึ่ง
ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ๆก็ปึ้งมาใส่เลย
ใช่
ดีมันไม่โดนจุดสำคัญหรืออะไร
ใช่
ตอนนั้นห้อยพระอาจารย์รุ่นไหนบอกได้ไหม
ก็มีวันนั้นเอาติดตัวไปด้วยก็มีจีวรพระอาจารย์แล้วก็พระ สมเด็จไม่ใช่พระเป็นเหรียญนะเหรียญแบบ แบบองค์ปฐมอะ ด้านหน้าเป็นองค์ปฐมเลย
อ๋อด้านหน้าองค์ปฐม
เป็นองค์ปฐม
แล้วตอนนี้ห้อยพระอะไรครับ
ตอนนี้ห้อยนี่
โชว์หน่อยโชว์หน่อย <laughs> โชว์หน่อย อ๋อนี่ผงกสิณ
องค์ศิลป์
ของอาจารย์แน่นอนต้องผงกสิณครับ
มีรอยจานเลย
องค์นี้ได้จากวัดมีรอยจานพระอาจารย์ด้วยนะตอนนี้มูลค่าหลักพันเนาะ
หลักสองหลักสามนั่นแหละ ตอนนี้
<laughs> แล้วมีประสบการณ์อย่างอื่นอะไรเกี่ยวกับพระอาจารย์ไหมครับ
เหมือนกับว่าตอนนอนนี่ถ้าไม่ได้ใส่พระอาจารย์ห้อยคอนอนนี่นอนไม่หลับนะ
กินกาแฟเปล่าพี่ <laughs> ไม่เกี่ยว
ไม่ เกี่ยว
อ๋อเป็นจริงๆใช่ไหม
จริงๆ
เอาแล้ว ก็คือวันไหนถอดก็คือนอนไม่หลับเลย
นี่แหละ ต้องใส่ตลอด
ก็อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อของ เราที่นับถือพระอาจารย์นะครับโอเคเดี๋ยวไปบ้านอื่นต่อ ครับอันนี้มาเจอพี่เอนะครับมาที่ร้านพี่เอเดี๋ยวไปฟังประสบการณ์ของพี่เอว่าประสบการณ์เกี่ยวกับห้อยวัตถุมงคลหรือประสบการณ์เกี่ยวกับไปปรึกษาพระอาจารย์มีเหตุการณ์อะไรที่แบบน่าสนใจบ้างครับ
ครับ
เป็นยังไงครับพี่เอ
ก็หลายปีที่แล้วปวดท้องครับมีอาการปวดท้องข้างขวา ปวดแบบไม่มากแต่ทรมาน ปวดตะหงิดตะหงิด ก็ให้ยาแก้ปวดยาอะไรมาปกติก็ยังปวดไม่หาย ประมาณ 3-4 ครั้งจนจะได้เอาเนื้อ ชิ้นเนื้อไปตรวจ
ชิ้นเนื้อไปตรวจที่โรงพยาบาลนะ
ยังไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึงขั้นนั้น
ใช่เลยตัดสินใจให้แฟนไปดูให้อาจารย์สุริยันดูให้
อ๋อแต่พี่เอไม่ได้ไปเอง
ไม่ได้ไปเองครับ
ให้พี่ปองไป
ใช่ครับ
ครับ
ก็ผลปรากฏว่าอาจารย์บอกว่า ถูกลมเพลมพัด หมายความว่าผู้มีวิชาอะไรก็ไม่รู้กลางคืนเนี่ยที่เขาจะปล่อยแล้วเราไปโดนโดยบังเอิญ อาจารย์ก็เลยบอกวิธีแก้กับแฟนมา ว่าต้องทำยังไงอะไรยังไงก็คือหมายความว่าไปหาข้าวสารแม่ไม้ โดยที่ไม่ต่อรองราคานะเขาจะขายเท่าไหร่ก็ซื้อ แล้วก็ขี้หมิ่นดักแด้ แล้วก็ไปอาบน้ำมนต์ทางทิศเหนือ3 เช้า ก็ทำตามที่พระอาจารย์บอก ก็หายเป็นปลิดทิ้งเลย
ก็คือกินเสร็จปุ๊บ
ใช่
จากปวดท้องมาทั้งหมดกี่วันนะพี่นานแค่ไหน
หลายวันอยู่น่าจะ 5-6 วันได้
ปวดแบบทน ได้ไหม
ทนได้ทนได้ปวดเหมือนปวดรำคาญอะปวดตะงิดตะงิดเหมือนหนามแทง เข้าไปในผิวหนังยังเอาหนามไม่ออก ปวดลักษณะนั้นแหละครับ
พอหลังจากกินไป
แล้วพอ อาจารย์บอกวิธีแก้ทำตามแก อาบน้ำมนต์3 เช้าแล้วก็กินข้าว แม่ไม้ จนข้าวสารหมดจนอะไรหมดก็อาบน้ำมนต์ทางทิศเหนือ3 เช้า ก็หายเลย หายเป็นปลิดทิ้งเลย
กินปุ๊บหายเลยเหรอพี่
ใช่ มนต์ปุ๊บอาบน้ำมนต์ทางทิศเหนือวัดทางทิศเหนือนะเหนือวัดอาจารย์สุริยันนะเหนือ
อืม
คือได้วัด หนองบัวบาน
อ่า
นั่นแหละ ก็หายเลยโดยที่ไม่ไปหาหมอ
อืม
แผนปัจจุบันอีกเลย
โอ้นี่ ไม่งั้นต้องไปตัด
ผ่า
ชิ้นเนื้อ
จะเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ
ที่โรงพยาบาลแล้ว
ใช่ครับ ก็เลยเนี่ยคือประสบการณ์ ที่โดนกับตัวเองโดยตรง
ก็คือไปปรึกษาพระอาจารย์แล้ว
ใช่ครับ
พระอาจารย์ก็ให้คำปรึกษาว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ใช่ ใช่ใช่
จนหาย
ใช่วิธีแก้ แต่อาจารย์ไม่แก้ให้นะแต่บอกวิธีแก้
อ่าก็บอกไว้ อย่างนี้ต้องห้อยพระอาจารย์แล้ว
<laughs> พระอาจารย์อยู่ที่รถหมด
<laughs> อ๋อ ไม่ติดตัว
ไม่ได้ติดตัวอยู่ที่รถ
อ่า
ก็นี่แหละครับคือประสบการณ์ตรง ไม่เคยเชื่อเลยนะเรื่องนี้ ก็เจอกับตัวเราจริงๆก็เชื่อก็ศรัทธา
ศรัทธาเลย
ครับ
ครับ
ก็หายเป็นปลิดทิ้งเลย
ก็เป็นพี่เอก็เป็นอีกหนึ่งชาวบ้านแถวนี้ที่แบบมีประสบการณ์ ที่เกี่ยวกับพระอาจารย์ครับเดี๋ยวลองไปถามอีกสักคนหนึ่งก่อนที่จะมืดไปขอบคุณพี่เอมากครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็มาถึงบ้านของพี่ก้องนะครับพี่ก้องนี่ถือว่าเป็นศิษย์รุ่นเก่าของ
ก็
ยุคแรกๆเลยไหม
ไม่ขนาดนั้นครับไม่ทันป่าช้าทันตอนเริ่มมาเป็นวัดแล้ว
อ๋อ
ตอนเรามีศิษย์รุ่นที่อยู่ป่าช้าก็ยังมีถือว่าเก่ากว่า
เออยุค
ก่อนที่จะมาเป็นวัดท่านอยู่ในป่าช้าก่อนยุคแรกๆก็จะมีลูกศิษย์บางท่านที่อยู่กับพระอาจารย์ตั้งแต่เป็นป่าช้าเลยก็มี
ครับ
นะมาเป็นสำนักสงฆ์ก็มีแต่ของผมตอนผมเข้าไปประมาณปี55ปี55นี่เริ่มเป็นวัดแล้วเริ่มมาเป็นวัดมา 2-3 ปีแล้ว ที่มารู้จักกับพระอาจารย์ได้เนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนชอบไปกราบครูบาอาจารย์
ฮะ
ชอบไปหาของขลังเนาะ
อืม
เมื่อก่อนก็สิงสถิตอยู่แถวๆจังหวัด
สายมู
แถวแถวอ่างทองอยู่กับหลวงปู่สมวัดโพธิ์ทองอยู่กับหลวงพ่อเสียรวัดมะนาวหวานอย่างเงี้ยครับก็เสาร์อาทิตย์ก็จะไปนอนที่วัด ไปหาของขลังไปให้หลวงพ่อหลวงปู่ทำนู่นทำนี่ให้แล้วก็เหนืออีสานใต้ใครว่าดีเราก็ไปกราบหมดก็เจอทั้งของจริงของปลอมพระโปรโมทก็มีนะบางองค์พอเราไปบ่อยๆปุ๊บเราเริ่มรู้แล้วว่าเอ๊ะเขาจะมาเป็นเขาเรียกอะไรเป็น consequence ประมาณนี้พอลูกศิษย์มาเยอะจะต้องเล่นมุกนี้จะต้องมีลูกศิษย์คนนึงเดินมาโดนทำอย่างนี้จะต้องลงไปชักต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย
เตรียมกันนะพี่
ก็มี เจอมาหลากหลายเนาะแล้วก็ทีเนี้ยกลุ่มเพื่อนๆกันเนี่ยเป็นคนที่จตุรัสที่ชัยภูมิก็เคยพูดชื่อของพระอาจารย์
ครับ
ให้ฟังตั้งแต่ตอนปี54แต่บังเอิญมันน้ำท่วมก็ยังไม่ได้ไปมาได้ไปก็ช่วงประมาณปี55ก็จริงๆตอนนั้นตอนไปกราบครั้งแรกเนี่ยก็สมัยนั้นก็ยังเป็นเริ่มเป็นวัดแล้วแต่ว่าก็ยังมีสิ่งก่อสร้างยังไม่ค่อยดี ทางเข้าวัดยังเป็นดินแดงอยู่ต้องเข้าไปถึงก็ต้องไป รับบัตรคิวกับทางแม่ชีนะครับสมัยนั้นท่านยังหนุ่มๆอยู่ท่านก็จะยังรับโยมรับแขกได้เยอะ
อ่า
ไม่เหมือนวันทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็อาจจะรับได้แค่เช้ารอบเย็นรอบรอบละ25คนก็
ครับ
ไม่ไหวละสังขารท่านไม่ไหวละวันแรกที่ไปเนี่ยผมจำได้ว่าผมใส่เสื้อแขนยาวสีขาวนะครับแขนยาวคอกลมเนาะก็มีสร้อยพระอยู่ข้างใน ระหว่างนั้นเนี่ยก็ไปนั่งก็เห็นท่านตอบ สงเคราะห์ลูกศิษย์แต่ละคนแต่ละคนบอกตรงนู้นแก้ตรงนู้นทำตรงนี้อย่างนี้ก็จริงๆก็เป็นเรื่องที่แบบ ค่อนข้างมหัศจรรย์แล้วเพราะว่าท่านรู้ได้ยังไง
ใช่
ท่านรู้ได้ยังไงของที่บ้านท่านไปอยู่ได้ยังไงทำไมท่านทักคนนั้นถูกคนนี้ถูกอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ใจผมตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่เราไปกราบพระมาเยอะเนี่ย เราก็เริ่มมีภูมิคุ้มกันต้องบอกว่าเราก็โดนหลอกมาก็มีเรามีภูมิคุ้มกันเราก็นั่งอยู่ในใจเราก็นั่งรอคิวเราก็นั่งแบบ
อ่า
คิดว่า ก็เฉยๆอ่ะคือตอนนั้นในใจคิดอย่างนั้นจริงๆคือออกแนวไม่ดีด้วยออกแนวปรามาสด้วยซ้ำก็แบบ ก็โอเคนะก็เฉยๆ จนถึงคิวเราคิวสุดท้าย ก็ไม่รู้จะถามอะไรเหมือนกันเพื่อนๆก็ถามนู่นถามนี่ผมเองก็รู้สึกก็เฉยๆ ก็ไม่ได้คุยอะไรไม่ได้ถามอะไรมาก
อ่ะ
ไม่ได้ถามเลยมีเพื่อนถามแล้วผมก็จะลากลับ ก็กลับก็
ไม่ได้ถามเลยนะพี่
ไม่ถามเลยไม่ถามเพราะเฉยๆไง ผมเฉยๆจริงๆ
ไม่คิดอยากจะลอง
ผม ไม่ลองไม่อะไรทั้งสิ้น
อ่า
ผมก็เฉยๆพอจะกลับปุ๊บท่านก็ทัก พระในคอโยมอ่ะดีนะ ผมก็หันไปแบบอะไรวะ พระเนี่ยมันอยู่ ในเสื้อมันมองอะไรไม่เห็นซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมห้อยพระ
อ่าใช่
เป็นพระเนื้อขาวของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ แต่ด้านหลังเนี่ย ผมแกะรูปปี21ของหลวงพ่อกวยวัดโกสิตารามผมก็แกะแล้วก็แปะอยู่ด้านหลัง ท่านก็ทักมาพระดีนะเนี่ยผมก็คิดในใจก็คงทักพระหลวงปู่ทิม แต่ท่านบอกว่า
อ่า
พรรษาสุดท้ายนะงานใหญ่พิธีใหญ่นะสร้างมาเยอะผมก็เอะใจ พิธีสุดท้ายพรรษาเอ๊ะอะไรหลวงปู่ทิมพระท่านไม่ได้ทำอย่างนี้แล้วท่านก็บอกว่ารูปนี้ดีมากเลยผมว่าเอ้า รูปนี่ไม่ใช่เห็นคือมันอยู่ข้างในคือโดยปกติมองมามันก็ไม่เห็นอยู่แล้วเพราะเสื้อมันไม่ได้ใส่
อ่า อ๋อพี่ห้อยไว้ข้างนอกไง
ห้อยอยู่ข้างในแล้วก็รูปก็อยู่ด้านหลังด้วย
ใช่
คือมันมองมายังไงก็ไม่เห็นมองยังไงก็ไม่เห็นองค์หน้าแน่ๆแต่นี่ท่านทักองค์ด้านหลังก็เลยแบบ
ยังไงก็ไม่เห็น
ท่านก็ทำให้เรารู้
เป๊ะเลยอ่ะ